ก็ส่งหมายเลขยี่สิบสี่ครับโชยะนาคามุระแทนที่ของ ซึโยชิโอกาชิวะนะครับส่วนสุภโชคเนี่ยลงมาแทนฟุไกนะครับ ต้องดูว่าเจ้าเช็คจะยืนตรงไหนครับ
บอลสั้นมาถึงโคไม แล้วปล่อยยาวเลยครับตรงนี้บอลตกพื้น <laughs> สัมผัสบอลตรงนี้ จินโซโคโรกิให้สุภโชคมาแล้วครับสปีดตรงนี้ ทันด้วยครับสุภโชคสารชาติได้พาบอลเข้าไปในกรอบแล้วตัดคืนมาแถวสองแล้วซัดตรงนี้โอ้โห ห้าศูนย์ ประเดิมด้วยแอสซิสต์ในเจลีกเลยครับสุภโชคสารชาติ
โอ้แล้วคนทำประตูเป็นเดลต้าอาโอกินะครับห้าประตูต่อศูนย์ครับโดยแอสซิสต์จากสุภโชคสารชาตินะครับ โหเป็น โมเมนต์ที่น่าประทับใจของแฟนบอลซัปโปโรครับ ดูครับชินโซคุรุกิ แล้วสุดท้ายบอลไปถึงอาโอกินะครับ แล้วก็ดีดมาให้สุภโชคใช้สปีดความเร็วครับแล้วมองอยู่แล้วครับอาโอกิเติมมาแล้วยิงเสาสองเข้าไปเลยครับ
โอ้โหนี่เป็นสัมผัสแรกๆของสุภโชคตั้งแต่เปลี่ยนลงไปเลยนะครับ แล้วจุดเริ่มมันก็มาจากอาโอกินี่แหละครับให้บอลกับสุภโชคสุภโชคคืนให้อย่างสวยครับ เนี่ยครับใช้ท่อนแขน control บอลหรือเปล่าอยู่ที่ผู้ตัดสินว่าอ่านแบบไหนครับ ถ้ามองว่าใช้ control เนี่ยก็เรียบร้อยครับ เนี่ยครับ
แต่จังหวะนี้ยังไงก็ไม่ล้ำแน่นอนนะครับจังหวะการวิ่งของสุภโชคครับ
ให้ครับ <laughs> เป็นแอสซิสต์ของสุภโชครับหนึ่งนะครับกับการแอสซิสต์ในเจลีกแล้วก็อาโอกิก็ทำประตูได้ครับ